เดินเส้นก่อนเลย เราจะได้รู้ว่าเส้นผมก้อนเนี้ยมันมันมันมีหน้าตารูปร่างเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เติมเส้นไปก่อน นะครับ นี่นี่คือตัวอย่างของการลงโครงนะครับของเส้นผมนะครับ อันนี้คือหนึ่งปอยนะครับหนึ่ง เขาเรียกอะไรหนึ่ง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 ก้อนผมนะครับหนึ่งกระจุก เราจะเห็นว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันจะมีแยกออกมาเป็นกลุ่มกลุ่มของกลุ่มของกอผมกลุ่มของแบบปอยผมนะครับเนี่ยเป็นกลุ่มๆให้เราเดินเส้นแบบนี้นะครับเนี่ยเดินเส้นให้แยกให้เห็นว่าแต่ละช่อละช่อมันเนี่ยเป็นยังไงนี่ครับทีนี้เราก็จะมองภาพได้ง่ายแล้วเนี่ยว่า ว่าแนวทิศทางของช่อมันเป็นยังไง ทีนี้เราก็จะมาเริ่มลงเงาได้เลยนะครับ ลงเงาก็เปลี่ยนเป็นเข็ม เอ็ม เลย วิธีการลงเงาก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเหมือนกับขนสัตว์เลย ให้เราลงเงาจากสีเข้มก่อน <coughs> เนี่ยครับเนี่ยสีเข้ม เนี่ย แล้วก็ลงเงาไปเลย ลงเงาแบบเหมือนขนสัตว์เลยครับ ลงเงาด้วยการสะบัดออก เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นปลายผมเข็มปลายเข็มไหมเนี่ยเนี่ยปึ๊บ ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการปัดออกไป ปัดออกไปตามทิศทางของแนวเส้นผมนะครับ นี่ทำทำทำจาก น้ำหนักเข้มก่อนนะครับ ก็อาจจะลดไฟลงเหลือประมาณสักแค่ ห้าจุดห้า ก็พอนะครับ อืม เนี่ย แต่เราทีนี้เราก็ไปเรื่อยๆเลยครับ ปัดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำไป เอาน้ำหนักเข้มก่อน เนี่ย เห็นเห็นผมมันมันมันตีโค้งตามช่อยังไงก็ตามไปเลยนะครับ ลงเงาตามไปเลยชื่อ ลงเงาด้วยการหันข้างนะครับเหมือนขนสัตว์เลย เนี่ยตะแคงข้าง ตะแคงข้างเข็มเอ็มนะครับ แล้วก็เนี่ยไปเรื่อยๆ อืม เนี่ยตะแคงข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ปัดออกด้านข้าง มันก็จะได้ จะได้เป็น <coughs> ช่อผมนุ่มๆนะครับ นี่ยังไงนะครับ อ่ะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ก็เก็บไป อยากได้นุ่มแค่ไหนเรา เราก็ ลองปรับไฟดูนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ <coughs> ไปทีละช่อนี่แหละ นี่ เห็นไหมอ่ามันตก ตกเฟรมหน่อย อ่านี่ฮะ เนี่ยด้านข้างใช้ใช้ด้านข้างเนี่ยครับ ด้านข้างของเข็ม เอ็ม แล้วก็ไปเรื่อยๆตามทิศทางของ เส้นผม นะฮะ อย่าลืมสะบัด อ่าปลายปลาย ปลาย ปลายเข็มด้วยนะครับสะบัดปลายมันเหมือนขนสัตว์อะพูดง่ายๆ เนี่ย หันข้าง อ่าใช้ด้านข้างตะแคงเงี้ย แล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดปัดไปอย่างเงี้ยนะครับ ปัดออกไปปัดออกไปปัดออกไป อืมปัดออกไปให้เป็นทิศทางของของของเส้นผมนะครับ แล้วมันจะได้ดูนุ่ม อืม ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อืม อืม โอเคมาได้ อ่า <coughs> ภาพรวมคร่าวๆแล้วนะครับแล้วก็มาเช็ดความทำความสะอาดดูกันนะครับ ใน เนี่ยแล้วก็ พอเห็นแล้วแหละว่าหน้าตา ของ อ่าปลอยผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่นะครับ ขอเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ อืม นี่เห็นไหมครับ นี่เราก็เห็น รูปร่างหน้าตาคร่าวๆแล้วนะครับอ่าเทียบดูเห็นไหมครับ ภาพรวมคร่าวๆแล้วนะครับโอเคต่อไปจะเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ ก็ ใช้เข็มไอ้นี่แหละเข็ม เอ็ม เบอร์เล็กนี่แหละครับ แล้วก็ตามไล่ตามเก็บเลยนะครับเหมือนเดิมครับใช้ การปัดออกด้านข้าง นี่ ปัดไปเรื่อยๆนะครับ ปัดให้ได้น้ำหนักน้ำหนักตามแบบนะครับ แล้วก็ทำต่อไปนะครับ ปัดออกไปปัดออกไปนะครับปัดออกไปปัดออกไปมันเทคนิคเทคนิคเดียวกับตอนที่ทำขนสัตว์เลยครับ ให้ให้ให้มันได้น้ำหนักที่เราต้องการนะครับ พอพอมองเห็นภาพแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันก็จะ มันจะก็จะออกมาแบบมันจะดูนุ่มนวลนะครับนุ่ม <coughs> นุ่มแบบ ดูเป็นปอยดูเป็น กอผมที่แบบเป็นรู้สึกได้ว่ามันมันมีความนุ่มนะครับ อ่าโอเค ก็ได้แล้วนะครับส่วนหนึ่ง ทีนี้เราก็ เราจะมาเก็บรายละเอียดด้วยการ เก็บเส้นผมกันนะครับโดย ใช้ โดยใช้เข็มเดินเส้นนะครับนี่ เราจะทำการวิปนะครับวิปแบบผสมผสมเข้าไปใน การลงเงาแบบใช้ไอ้ <coughs> เข็ม เอ็ม ที่เราทำนะครับแล้วก็ใช้วิปจำจำที่สอนได้ไหมครับที่วิปอะ ในในคลิปก่อนหน้าเนี้ยนี่แล้วก็วิป ช่วยไปด้วยนะครับ มันจะได้มันจะได้มีทิศทางมันจะได้เห็นว่าแนวเส้นผมเนี่ยชัดๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ค่อยๆไปนะครับเนี่ยนะ มันก็จะมีแบบ เล็กๆเป็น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 เส้นเล็กๆที่แบบ เม็ดๆอะไรเงี้ยให้ให้รู้สึกว่ามันมีรสชาติมีความรู้สึกมีอารมณ์แบบ ฟุ้งฟิ้งนะครับ เนี่ยเข้าไป เนี่ยที่สอนเทคนิควิบไว้ไว้ในคราวที่แล้วนะครับ เนี่ย ที่ที่ปัดเอาไปให้มันเป็นเม็ดนะครับ เนี่ย เราก็มาใช้ช่วยด้วยนะครับ ช่วยให้มัน เส้นผมเราแบบอาหารจะมีรสชาติขึ้นมาขึ้นนะครับ